สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ โอ้ชื่นใจมากๆเลยค่ะ การณิก จันทดาหรือว่าครีม Chiangmai เขต 2เบอร์ 8 ค่ะ วันนี้ครีมขอพาทุกท่านย้อนปิกไปเมื่อ 40 ปีที่ผ่านมา ในวันที่ระบบเศรษฐกิจของเฮาเนี่ยมีการใช้เทคโนโลยีที่น้อย มีการใช้แรงงานคนเป็นจำนวนมาก กองทัพหนุ่มสาว ที่เข้ามาทำงานในเมืองกรุงเข้ามากองทัพหนุ่มสาวจากต่างจังหวัดที่เข้ามาเสาะหางานทำในโรงงานในเมืองกรุง คิมเชื่อว่าพ่อแม่พี่น้องในนี้ รุ่นใหญ่จะฮู้จักเพลงเพลงหนึ่งค่ะ ที่พูดถึงโรงงานทอผ้า ฉันทนา ฉันทนาที่รักถ้าเป็นรุ่นเจนใหม่นี่อาจจะบ่ฮู้จักมอค่ะ สมัยนั้นเนี่ยย้อนปิกไป 40 ปีที่ผ่านมา ฉันทนาทำงานในโรงงานทอผ้าอายุ20 ปี ผ่านมา 40 ปีวันนี้ฉันทนาอายุ 60 ปีรับเบี้ยผู้สูงอายุ 600 บาทต่อเดือน ถามว่า กองทัพของฉันทนาและพ้องเพื่อนแรงงานในสมัยนั้นเนี่ย ได้ช่วยกันขับเคลื่อนเศรษฐกิจของประเทศไทยเฮามา ได้เป็นผู้อยู่เบื้องหลังที่ทำให้ประเทศไทยของเฮาเนี่ยเป็นประเทศไทยของเฮาในวันนี้ กองทัพคนหนุ่มสาวแรงงาน 40 ปีที่แล้ว เป็นผู้ที่ทำให้เจ้าของโรงงานประสบความสำเร็จเป็นเจ้าสัวในทุกวันนี้ ถูกรัฐบาลตอบแทนด้วยเงิน 600 บาทต่อเดือนค่ะ วันนี้พรรคก้าวไกลของเฮาจึงเห็นว่า ความเหลื่อมล้ำความมาเป็นธรรม เฮาจึงขอเสนอเงินเดือนผู้สูงอายุ 3,000 บาทค่ะ ขอบอกว่าพรรคอนาคตใหม่ต้องขอขอบคุณเหล่าสสอนาคตใหม่สมัยนั้นที่ช่วยกันผลักดัน เงินเดือนผู้สูงอายุ 3,000 บาทเข้าสู่สภาค่ะ
ตัวนี้เปลี่ยนนะครับ
วันนี้เรามีนโยบาย เงินเดือนผู้พิการเพิ่ม 3,000 บาท และที่สำคัญก้าวไกลของเราอยากส่งเสริมระบบดูแลผู้ป่วยติดเตียง ที่ดีที่ครอบคลุมที่จะสามารถดูแลผู้ดูแลผู้ป่วยติดเตียง สร้างงานสร้างอาชีพเพื่อผู้ดูแลผู้ป่วยติดเตียงแหม 9,000 บาท เอาก็เจ้า วันนี้บ้านเฮามาต้องมีไขมารอการดูแลจากรัฐบาลเพราะว่าวันนี้พรรคก้าวไกลจะทำให้หมู่เฮาเนี่ยสามารถดูแลตัวเก่าได้โดยผ่านนโยบายสวัสดิการทั่วหน้าทุกช่วงวัยบ่ต้องแย่งกันลงทะเบียนบ่ต้องพิสูจน์สิทธิ์ความจนเพราะว่าคนทุกคนมีสิทธิ์ที่จะได้สวัสดิการจากก้าวไกลเจ้า อู้ไปอู้มาหมดเวลาแล้วนะคะเอาใจอี้ดีกว่า ถ้าอยากคือครีมอู้ต่อกาเบอร์ 8ส่งครีมเข้าไปอู้ต่อในสภายกมือคือคุณพิธาเบอร์ 31 เป็นนายกรัฐมนตรีค่ะ ขอบคุณเจ้า Chiangmai เขต 2ต้องเบอร์ 8 นะคะขอบคุณค่ะ ขอบคุณเจ้า
ปฏิรูปกองทัพลดหนี้